เปิดเผยออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะผลการจัดอันดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันระดับโลก ดูเหมือนอันดับของไทยจะเป็นอันดับที่ดีขึ้นนะคะทำได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามคอร์รัปชันในประเทศไทยระบุว่า ภาคประชาชนเองดูเหมือนจะยังไม่ค่อยตื่นตัวเรื่องของการใช้กฎหมายเพื่อที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันค่ะ
แม้รายงานผลสำรวจความเห็นประชาชน ข้าราชการและนักธุรกิจกว่า 2,400 คน เกี่ยวกับสถานการณ์คอร์รัปชันไทย ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จะอยู่ในระดับดีขึ้นเมื่อเทียบกับอดีต โดยดัชนีอยู่ในระดับที่ดีที่สุดในรอบ 6 ปี และข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเงินใต้โต๊ะก็ลดลงตาม ผลสำรวจยังชี้ให้เห็นว่าผู้ประกอบการจ่ายเงินใต้โต๊ะลดลง จากเดิมร้อยละ 25-35 เหลือร้อยละ 6-10 หรือช่วยลดการสูญเสียของงบประมาณ 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาท แต่ในวงเสวนาชนะแน่หรือแพ้แท้จริงกับการโกงชาติที่จัดโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันสะท้อนความเห็นว่าประชาชนเริ่มกังวลถึงปัญหาคอร์รัปชันที่อาจเพิ่มขึ้น เพราะมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่จำนวนมาก และแม้ภาพรวมคะแนนคอร์รัปชันดีขึ้น แต่ถือว่าคะแนนไม่หวือหวา ทั้งที่รัฐบาลพยายามปรับปรุงกฎหมายและระเบียบต่างๆ เพราะไทยมีเพียงเครื่องมือแต่ขาดการลงมือปฏิบัติ ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยอมรับว่าโดยส่วนตัวไม่หวังพึ่งรัฐบาลแก้ปัญหาการคอร์รัปชัน แต่หวังให้ประชาชนและสื่อมวลชนนำกฎหมายการเปิดเผยข้อมูลมาใช้ลดโอกาสในการเกิดปัญหาดังกล่าว จึงเชิญชวนให้ประชาชนและสื่อมวลชนตื่นตัวในการใช้ข้อมูลที่หน่วยงานราชการเปิดเผยและเผยแพร่ในการจับพิรุธเพื่อป้องกันโครงการที่อาจเข้าข่ายทุจริต
คือผมไม่หวังพึ่งภาครัฐนะครับในการปราบปรามคอร์รัปชันพูดตรงๆนะครับคือผมเองก็ไม่ค่อยมีศรัทธามากเท่าไหร่เพราะว่าผมเชื่อว่าประชาชนมีอำนาจมากที่สุดนะครับถ้าเราช่วยกันผลักดันให้เปิดเผยขึ้นตามคำสั่งของนายกเนี่ยนะครับตามนโยบายที่มีมาของคตช.เนี่ย ในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะยิ่งองค์กร ยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับตำรวจหรือว่าองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยเพราะข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ความลับอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเงินของเรานะครับและมันเกี่ยวกับชะตาชีวิตของเราทำไมจะต้องปิดบังผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีคดีตัดสินไปเรียบร้อยแล้วก็เปิดเผยได้นะครับ
ขณะที่นายประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันกล่าวว่าบทเรียนจากปัญหาคอร์รัปชันในอดีตมักเกิดจากการปกปิดข้อมูลต่อสาธารณชนจึงหวังว่ากฎหมายและกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการทุจริตจะถูกนำมาบังคับใช้อย่างจริงจังพร้อมทั้งเดินหน้าโครงการปลูกฝังเยาวชนให้ตระหนักและปฏิเสธการคอร์รัปชันอย่างเต็มที่